J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันกับคุณครูส้มอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันนะคะ ในเรื่องใหม่ค่ะ นั่นก็คือเรื่องคำคล้องจอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความหมายของคำคล้องจองกันค่ะ
คำคล้องจองหมายถึงคำที่มีสระเสียงเดียวกัน และมีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน รูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ต้องเป็นคำที่มีความหมายนะคะ เรามาเริ่มเรียนคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกดกันก่อนเลยนะคะ ตา มา เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอาเหมือนกันค่ะ งู ปู เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอูเหมือนกันค่ะ มือ ถือ เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอือเหมือนกันค่ะ เท เซ เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระเอเหมือนกันค่ะ แพ แห เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระแอเหมือนกันค่ะ โบ โต เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระโอเหมือนกันค่ะ พ่อ ขอ เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอเหมือนกันค่ะ ไก่ ไป เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระไอเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราไปดูคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ที่มีตัวสะกดกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตาม ถาม เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอา และมีตัวมอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ บิน หิน เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอิ และใช้ตัวนอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ เดิน เกิน เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระเออ และใช้ตัวนอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ อ่าน จาน เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอา และใช้ตัวนอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ จ้อง มอง เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอ และใช้ตัวงอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ มาดูตัวอย่างสุดท้ายกันนะคะ เรียน เขียน เป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระเอีย และใช้ตัวนอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปเราลองมาช่วยกันหาคำคล้องจองกับคำที่ครูกำหนดให้กันนะคะ คำแรกคำว่าใบ เด็กๆลองมาดูพร้อมกันนะคะ ว่ามีคำไหนบ้างที่คล้องจองกับคำว่าใบ ใจ โม ดี ตี ลองหาดูนะคะเด็กๆ เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ คำที่ถูกต้องคือคำว่าใจค่ะ คำว่าใบกับใจเป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระไอเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่าทาคล้องจองกับคำไหนคะเด็กๆ ดู มี ถือ พา ลองหาดูนะคะ เรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ คำที่ถูกต้องคือคำว่าพาค่ะ ทากับพาเป็นคำคล้องจองกัน เพราะออกเสียงสระอาเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำไหนที่คล้องจองกับคำว่าถือ เท ตำ คือ กา ลองหาดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะ คำที่คล้องจองกับคำว่าถือคือคำว่าคือค่ะ เพราะออกเสียงสระอือเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำไหนคล้องจองกับคำว่าโบ โต ไต ใน โปะ ลองหาดูนะคะ รู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คำที่คล้องจองกับคำว่าโบ คือคำว่าโตค่ะ เพราะออกเสียงสระโอเหมือนกันค่ะ คำไหนคล้องจองกับคำว่าถู ถือ เท ปี หู เด็กๆลองคิดดูนะคะ มาเฉลยพร้อมกันค่ะ ถูกต้องค่ะ คำที่ถูกต้องคือคำว่าหู คำว่าถูกับหูคล้องจองกัน เพราะอ่านออกเสียงสระอูเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำไหนคล้องจองกับคำว่าอ้อย บ้าน หอย ขาย ง่าย รู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าหอยค่ะ เพราะคำว่าหอยกับคำว่าอ้อย ออกเสียงสระอ และใช้ตัวยอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำว่าช้าง คล้องจองกับคำไหนคะเด็กๆ จ้าง แช่ง สาร น้อย เรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ ถูกต้องค่ะ คำว่าจ้าง คล้องจองกับคำว่าช้างค่ะ เพราะออกเสียงสระอา และใช้ตัวงอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ ต่อไปคำไหนคล้องจองกับคำว่ารัก พัน รับ ตัก บัว รู้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ คำที่คล้องจองกับคำว่ารัก คือคำว่าตักค่ะ เพราะออกเสียงสระอะ และใช้ตัวกอเป็นตัวสะกดเหมือนกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเสร็จกันไหมคะ อ่าเดี๋ยวเรานะคะไปดู เฉลยนะคะพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ อ่าข้อที่หนึ่งนะคะมีพยัญชนะต้นเหมือนกันเด็กๆคิดว่าคำคล้องจองเนี่ย จำเป็นไหมคะว่าจะต้องมีพยัญชนะต้นเหมือนกัน อ่าข้อนี้นะคะคำตอบก็คือผิดนะคะไม่จำเป็นนะคะคำคล้องจองจะไม่จำเป็นที่พยัญชนะต้นต้องเหมือนกันนะคะ พยัญชนะต้นเนี่ยจะต้องต่างกันแน่นอนนะคะ ต่อไปนะคะมีเสียงวรรณยุกต์ที่เหมือนกัน ข้อความนี้นะคะก็เป็นข้อความที่ผิดเหมือนกันนะคะ คำคล้องจองนะคะไม่จำเป็นจะต้องมีวรรณยุกต์นะคะเสียงวรรณยุกต์ที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะมีตัวสะกดมาตราเดียวกันค่ะ อ่า ข้อความนี้นะคะกล่าวได้ ถูกต้องเลยค่ะเพราะว่าคำคล้องจองนะคะจะต้องมีตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะ แล้วให้นักเรียนระบายสีได้เลยนะ ต่อมานะคะ ข้อความนี้นะคะบอกว่ามีสระเสียงเดียวกัน อ่า ข้อนี้นะคะก็เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ คำคล้องจองนะคะจะต้องมีสระนะคะที่เป็นเสียงเดียวกันนะคะแล้วก็จะต้องมีมาตราตัวสะกด เดียวกันด้วยนะคะถึงจะเป็นคำคล้องจอง ต่อไปนะคะมีตัวการันเหมือนกันค่ะ อ่าข้อนี้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมีตัวการันไหมขอแค่ให้มีสระเป็นเสียงเดียวกันแล้วก็มีตัวสะกดเดียวกันก็พอค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกิจกรรมที่สองนะคะให้นักเรียนเลือกคำที่มีเสียงนะคะคล้องจองกันและนำไปเขียนในมะเขือเทศนะคะ อ่า มะเขือเทศนะคะมีทั้งหมดสามลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีคำทั้งหมดสามกลุ่มนะคะเดี๋ยวเราไปดูคำแต่ละคำกันก่อนค่ะว่าจะมีคำว่าอะไรบ้าง ป่วย น้อง สลาย หอย พลาย กล้วย พลอย สลวย ถวาย อร่อย อ่านี่นะคะก็จะเป็นคำทั้งหมดนะคะที่เขาให้มานะคะคุณครูจะให้เวลานักเรียนนะคะสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำ จดเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปจดการบ้านกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคะเสร็จกันไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันนะคะ ว่ามะเขือเทศแต่ละลูกนะคะ จะมีคำว่าอะไรกันบ้างค่ะ อ่า เดี๋ยวเรานะคะไปดูมะเขือเทศลูกที่หนึ่งกันค่ะ ลูกที่หนึ่งนะคะ จะมีคำว่า ถวาย พลาย แล้วก็ สวาย สลายนะคะ อาจจะมีคำว่า ถวาย พลาย แล้วก็สลายค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูมะเขือเทศลูกต่อไปกันค่ะ ลูกนี้นะคะ จะมีคำว่า น้อย หอย พลอย แล้วก็อร่อยค่ะ เราจะสังเกตได้ว่าจะมีพยัญชนะนะคะ ก็คืออนะคะ แล้วก็ตัวสะกดนะคะ ในมาตราแม่เกยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสระอาค่ะ กับมาตราแม่เกยเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ จะมีคำว่า ป่วยนะคะ กล้วย แล้วก็สลวยนะคะ สลวยคำนี้นะคะจะเป็นสระอัวนะคะ แล้วก็มีมาตราแม่เกยนะคะ เป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านของเราในวันนี้ค่ะ ไปดูกันเลยนะคะการบ้านนะคะในวันนี้มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ คิดคำตามตามสระที่คุณครูกำหนดให้นะคะ แล้วเขียนมาข้อละสองคำค่ะ อันนี้หนึ่งนะคะ จะเป็นสระอีกับมาตราแม่กอกาค่ะ สองนะคะ สระอากับมาตราแม่กกค่ะ ข้อที่สามนะคะ สระอามาตราแม่กลนะคะ ข้อที่สี่นะคะ สระไอนะคะ ไม่ว่าจะไม้ม้วนหรือไม้พลายก็ได้นะคะ กับมาตราแม่กอกานะคะ ข้อที่สี่นะคะสระไอนะคะ ไม่ว่าจะสระไอไม้ม้วนหรือไม้มลายก็ได้นะคะ ในมาตราแม่กอกาค่ะ อ่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ คำคำนั้นนะคะจะต้องมีสระอีกับมาตราแม่กอกานะคะ คุณครูยกตัวอย่างเลยค่ะ เช่นคำว่ามี อ่า แล้วก็มีอีกหลายคำเลยนะคะ แต่คุณครูขอให้นักเรียนเนี่ย ยกตัวอย่างมาข้อละสองคำพอค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูส้มก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เด็กๆค่ะ อย่าลืมทำการบ้าน ถ่ายส่งให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูส้มต้องขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.